สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ คืนวันพฤหัส วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะ คุณแพรณทิประดา ดิฉัน แนส ทิคัมพรค่ะ
วันนี้เราจะมาหาโอกาสการลงทุนกันนะคะ หลังจากในช่วงที่ผ่านมานะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีการไหลการลงทุนเนี่ยไปยังตลาดหุ้นอินเดียนะคะ ซึ่งถือได้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยอินเดียก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา เราเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในช่วงวันถึงสองวันที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้เริ่มมีคำแนะนำใหม่แล้วนะคะ อินเดียอาจจะถึงจุดสูงสุดแล้ว และจะเป็นโอกาสในการลงทุนย้ายมาที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่น
ค่ะ
แต่ว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเขามีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยววันนี้เอารายละเอียดมาฝากกันด้วยค่ะ
ค่ะ ขณะที่ตัวสหรัฐเองปรากฏว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงเป็นปัจจัยสำคัญของประเทศเขา
อืม ค่ะ
เพราะว่า
อืม
ล่าสุดประธานเฟดออกมาส่งสัญญาณชัดเจนแล้วค่ะคุณแพน
ค่ะ
ว่าไม่มีทางนะที่จะยุติวงจรขาขึ้นของดอกเบี้ย
อา
คือยังคงต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะเอาชนะเรื่องของเงินเฟ้อในประเทศให้ได้ค่ะ
อืม อ่า พอส่งสัญญาณออกมาแบบนี้ทุกสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ เรียกว่าไหลลงมาเลยทีเดียวนะคะ ทั้งตลาดหุ้นทั้งทองคำมีสิ่งที่แข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวในช่วงนี้ก็คือดอลลาร์สหรัฐนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงเวลานี้มันก็อาจจะมีจุดกลับตัวกันด้วย ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ เรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันนี้ต้องจั่วหัวขึ้นมาก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราได้มีการอัปเดตกันถึงความสัมพันธ์ที่สหรัฐเนี่ยพยายามจะไปคุยกับจีนนะ ส่งทูตนะคะไปเจริญสัมพันธไมตรี
อืม
แต่ปรากฏว่ามาตายเพราะปากตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
อุ๊ย
<laughs> ล่าสุดเนี่ยนะคะ
<chuckles>
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะคะ มันเกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ หลุดปากนะคะ เรียกผู้นำจีนว่าผู้นำเผด็จการค่ะ โดยประเด็นดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะ อาจจะไปลดทอนความสัมพันธ์ที่พยายามกันมาหลังจากที่ส่งคุณบริงเคนผู้นำหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เดินทางไปเยือนจีนตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างชื่นมื่นแต่ปรากฏว่ามีการรายงานข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศค่ะ ที่ระบุบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐ ได้มีการกล่าวช่วงหนึ่งระหว่างการระดมทุนหาเสียงเลือกตั้งผู้นำสหรัฐของพรรคเดโมแครตที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ระบุบอกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนเป็นผู้นำเผด็จการ จนสร้างความไม่พอใจอย่างหนักให้กับรัฐบาลปักกิ่งค่ะซึ่งประณามรัฐบาลวอชิงตันว่าไร้มารยาททางการทูต นอกจากนี้นะคะ แหล่งข่าวระดับสูงในทำเนียบขาวกล่าวว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจนะ ที่ผู้นำสหรัฐจะใช้คำพูดแบบตรงไปตรงมา ที่เกี่ยวข้องกับจีนและความสัมพันธ์ที่หลากหลายมิติกับจีน ต่างฝ่ายต่างยังคงมีความเห็นต่าง และรัฐบาลวอชิงตันยังคงเชื่อมั่นว่า การขับเคลื่อนนโยบายการทูตโดยส่งคุณแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไปยังจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่เหมาะสมน่าจะช่วยบริหารจัดการความตึงเครียดได้อืม
ทั้งที่เมื่อไม่กี่วันที่แล้ว
อ๋อ
เราเพิ่งเล่าข่าวไป
ค่ะ
ว่าแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไปเยือนจีน
อืม ค่ะ
ไปเจอกับผู้นำจีนท่าทีดูชื่นมื่นหวานชื่น
อา ใช่ค่ะ
วันนี้เรียกว่ามีความแข็งกร้าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะพูดถึงสหรัฐก็ต้องดูเรื่องของเศรษฐกิจเขาด้วยนะ
อืม
เพราะว่าล่าสุดคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหรือประธานเฟดนะนายเจอโรมพาวเวลก็ออกมาแสดงสัญญาณส่งสัญญาณที่ชัดเจนแล้วค่ะว่าการยุติวงจรขาขึ้นของดอกเบี้ยสหรัฐนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะคะ จะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกค่ะ เพราะว่าเงินเฟ้อของสหรัฐนั้นยังคงมีปัญหาอยู่ การที่จะเอาชนะได้คงต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปค่ะ นายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะส่งสัญญาณว่าเฟดจะยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะจนกว่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นเกี่ยวกับการชะลอตัวลงของเงินเฟ้อ ซึ่งเรื่องนี้กล่าวผ่านการกล่าวถ้อยแถลงต่อสภาคองเกรสนะคะเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจสหรัฐและนโยบายการเงินของเฟด โดยกล่าวแถลงการต่อคณะกรรมาธิการบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้ค่ะ ก่อนที่จะกล่าวต่อคณะกรรมาธิการการธนาคารประจำวุฒิสภาในวันนี้ โดยระบุว่าการประกาศคงอัตราดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมนโยบายการเงินเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นเพียงแค่การพักการดำเนินการด้านอัตราดอกเบี้ยเพียงชั่วคราว มากกว่าที่จะบ่งชี้ว่าเฟดได้ยุติวงจรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ โดยระบุนะคะบอกว่ากรรมการเกือบทุกท่านใน เอฟ โอ เอ็ม ซี มองว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปภายในปลายปีนี้ เนื่องจากเงินเฟ้อได้ชะลอตัวลง แต่ยังคงอยู่เหนือเป้าหมายของเฟดที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งทำให้เฟดยังคงมีงานที่จะต้องทำค่ะ
ส่งสัญญาณแบบนี้นะคะทำให้ทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกค่อนข้างกังวลใจนะคะแล้วก็มีการจับตาสัญญาณว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่กลายเป็นฟองสบู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับพักฐานลงมาอย่างรุนแรงก็เป็นได้นะคะไปติดตามกันต่อค่ะจากตลาดหุ้นสหรัฐนะคะถ้อยแถลงของเฟดซึ่งยังต้องจับตากันในค่ำคืนวันนี้ว่าจะส่งสัญญาณอะไรออกมาเพิ่มเติมต่อวุฒิสภาหรือไม่นะคะตอนนี้เนี่ยตลาดก็เลยเริ่มมีการประเมินหาตลาดหุ้นที่มี
ค่ะ
performance ดีหนึ่งในนั้นก็คือตลาดหุ้นญี่ปุ่นละค่ะเพราะว่าณปัจจุบันนี้นะคะตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นเดินหน้าทำสถิติสูงสุดอย่างต่อเนื่องในรอบระยะเวลา สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะจนกระทั่งทำให้มองว่าเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจโกลด์แมนแซคค่ะมีการประเมินนะคะโอกาสการลงทุนของตลาดหุ้นญี่ปุ่นพร้อมปรับเพิ่มเป้าหมายของตลาดด้วยเช่นเดียวกันค่ะหลังจากที่ปรับตัวขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งโดยมีการคาดการณ์เกี่ยวกับการปฏิรูปองค์กรของบริษัทจดทะเบียนและปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากขึ้นในปีนี้พร้อมประเมินว่าดัชนีโทปิกส์ของหุ้นญี่ปุ่นจะพุ่งขึ้นแตะระดับ สองพันห้าร้อย จุดในช่วงเวลา หนึ่ง ปีข้างหน้าเพิ่มจากคาดการณ์เดิมที่ระดับ สอง พันสองร้อย จุด และสูงกว่าระดับการปิดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาประมาณ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยทางด้านของ โกลด์แมนแซค นั้นคาดการณ์ว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นมีโอกาสดีดตัวขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ขานรับกับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่มีแนวโน้มสดใสในช่วงครึ่งแรกของปี ก็จะเกิดขึ้นในไตรมาสที่สามนะคะ รวมทั้งมีการปรับเพิ่มคาดการณ์ผลประกอบการที่มีการประกาศมาตรการปรับปรุงขีดความสามารถในการทำกำไร เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน มีแผนการซื้อหุ้นคืนด้วย ซึ่งส่งผลทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นเป็นตลาดที่มี performance ที่ดี มีโอกาสขึ้นเป็นตลาดหุ้นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในโลกในปีนี้ โดยเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาตินั้นไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่ะ เนื่องจากบริษัทจดทะเบียนนั้นมีศักยภาพในการคืนกำไรให้กับผู้ถือหุ้น ในขณะเดียวกันก็ได้รับแรงหนุนจากการกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้ง
ถือว่าเป็นความเห็นที่สอดรับกับความร้อนแรงของตลาดหุ้นญี่ปุ่นด้วยนะคะที่สัปดาห์ก่อนเองก็เพิ่งทำนิวไฮไปด้วยนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ อา ใช่ค่ะ
อ่ะมาดูเรื่องนี้กันบ้างต้องถามคุณแพนค่ะเป็นรุ่นพี่เขาบอกมีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่แล้วถ้ามีเพชรจะเรียกอะไรดีคะ
ค่ะ อา ค่ะ <chuckles> เรียกคุณพี่สิคะ <laughs> อะฮะ
เออเหรอคะจะเรียกคุณพี่ได้นานหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดค่ะคุณแพนคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าราคาเพชรในตลาดโลกเนี่ยกำลังดิ่งลงเขาบอกตอนนี้ทรุดลงไปถึง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะถามว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจโลกที่มันชะลอตัวลงรวมถึงตลาดเพชรเทียมก็เริ่มมาตีแล้วค่ะข้อมูลจาก Global Love Diamond Price Index นะคะระบุว่าตอนนี้ราคาเพชรค่ะปรับลงไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่เคยทำสถิติไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก หรือว่าต้นปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะคุณผู้ชมราคาเพชรเนี่ยลงไปแล้วถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญในแวดวงตลาดเพชรเองก็คาดการณ์นะคะว่ายังค่ะยังไม่จบเพราะว่ามูลค่าของเพชรนั้นจะลงไปอีกในอนาคตด้วยนะคะโดยทางด้านของพอล ซิมิสกี้ ซี อี โอ ของบริษัท พอล ซิมิสกี้ Diamond Analytics กล่าวกับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี นะคะบอกว่าเพชรหนึ่งกะรัตที่มีคุณภาพสูงกว่าระดับเฉลี่ยเล็กน้อยมีราคาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์เมื่อปีที่แล้วแต่วันนี้ค่ะเพชรคุณภาพเดียวกันเลยนะคะมีราคาขายเหลืออยู่เพียงแค่ ห้าพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองค่ะราคาเพชรรวมถึงอัญมณีอื่นๆพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงโรคโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดโดยพุ่งแตะจุดสูงสุดนะเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท Bain and Company และบริษัท Ankara Jewelry แสดงความเห็นในเรื่องนี้นะคะบอกว่าเป็นเพราะว่าผู้บริโภคพร้อมที่จะจ่ายเงินที่มีอยู่มากเกินพอในช่วงโควิด สิบเก้า จึงทุ่มไปกับสินค้าหรูหราและอัญมณี และตอนนี้เมื่อหลายประเทศกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง ราคาเพชรเนี่ยก็เริ่มทรงตัว แล้วก็ร่วงลงรุนแรงในเวลาต่อมาค่ะ
ข่าวนี้น่าจะส่งผลทำให้หลายๆคนที่เก็บออมนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ กระจายพอร์ตส่วนหนึ่งอยู่ในรูปแบบของเพชรกะรัตเนี่ยนะคะ อาจจะกังวลใจแหละค่ะ แต่ว่าสินทรัพย์เหล่านี้นะคะ เมื่อถัวเฉลี่ยตามน้ำหนักระยะเวลาต่างๆแล้ว ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของราคาได้นะคะ ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมกันได้แล้วค่ะ ทิ้งท้ายเบรกนี้กันด้วย World Roundup นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจในช่วงตลาดหุ้นผันผวนมาฝากกันค่ะ
Intel ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐ เปิดเผยแผนท้าชิงไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company หรือ ที เอส เอ็ม ซี ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของไต้หวัน ในฐานะผู้ผลิตชิปเบอร์หนึ่งของโลก เพื่อพลิกฟื้นกำไรให้กับกิจการ โดยต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวทัน ที เอส เอ็ม ซี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อคว้าสัญญาสร้างชิปคุณภาพสูงให้กับบริษัทชั้นนำ อาทิ Apple Nvidia และ Qualcomm The Economist Intelligence Unit จัดอันดับเมืองน่าอยู่ที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมืองทั่วโลก อันดับหนึ่งคือกรุงเวียนนาเมืองหลวงของออสเตรีย ด้วยคะแนน เก้าสิบแปดจุดสี่ ในขณะที่กรุงเทพมหานครของไทยได้คะแนนในช่วงกรอบบนของ หกสิบ ใกล้เคียงกับรัฐปีนังของมาเลเซีย และเชียงใหม่ได้คะแนนอยู่ในช่วงกรอบล่างของ หกสิบ ใกล้เคียงกับกรุงฮานอยของเวียดนาม Walt Disney Co. เร่งกอบกู้ความเชื่อมั่นนักลงทุน เรียกตัวบ๊อบไอเกอร์กลับมาดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทดิสนีย์อีกครั้งเป็นเวลา สอง ปี หลังจากเพิ่งเกษียณไปได้ไม่นาน มุ่งเป้ากอบกู้กำไรให้กับธุรกิจสื่อสตรีมมิ่ง Disney Plus หลังประสบปัญหาขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ฉุดราคาหุ้นร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปี หลังเปิดเผยผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงแค่ หนึ่ง วัน BlackRock บริษัทบริหารสินทรัพย์รายใหญ่ของสหรัฐ ยื่นเรื่องต่อกลต.สหรัฐ ขออนุมัติเสนอขาย Spot Bitcoin อี ที เอฟ เช่นเดียวกับบริษัทบริหารสินทรัพย์อีกหลายแห่ง อาทิ Wisdom Tree Valkyrie แม้กระทั่ง Coin ดี ซี เอ็กซ์ บริษัทคริปโตเคอเรนซีรายใหญ่สุดของอินเดีย ก็ให้ความสนใจในธุรกรรมดังกล่าวเช่นเดียวกัน สนับสนุนให้ราคาบิตคอยน์กลับมาพุ่งทะยานเหนือ สามหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่งหน่วยบิตคอยน์ได้อีกครั้ง
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะ ตอนนี้หุ้นบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกกังวลหลายเรื่องค่ะ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของภาวะขาขึ้นของดอกเบี้ย
ค่ะ
แล้วก็ความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจโลกถดถอยด้วยค่ะคุณแพน
ค่ะซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะคะกดดันทำให้หุ้นขนาดใหญ่หรือว่าบลูชิพนะคะยังมีแรงเทขายและก็จ่อที่ตลาดหุ้นไทยจะเสี่ยงหลุด หนึ่ง พันห้าร้อย จุดลงมา ซึ่งก็ต้องรอดูสถานการณ์แหละค่ะว่า Window Dressing เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังหรือว่าสัปดาห์หน้าจะช่วยกอบกู้คืนมาได้หรือไม่
ค่ะ ดังนั้นวันนี้นะเราไปติดตามหุ้น
ค่ะ
Defensive กันค่ะ
ทั้งในฝั่งมูลค่าพื้นฐานเนี่ยก็มีแรงกดดันจากทิศทางของดอกเบี้ยที่ก่อนหน้านี้ก็เก็งกันแล้วนะครับว่ามันจะ
อือฮึ
peak นะครับจะ hold rate กันนะครับทั้งทางฝั่งธนาคารกลางสหรัฐทั้งทางฝั่งธนาคารกลางไทยเองนะครับปรากฏ outlook ในช่วงปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดอกเบี้ยยังขึ้นอยู่ดอกเบี้ยขึ้นนะครับ valuation หรือมูลค่าของหุ้นก็ถูกปรับขึ้นได้ยากนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นแรงกดดันในเรื่องค่าใช้จ่ายทางการเงินอีกนะครับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันมาผนวกผสมผสานกันพอดีนะครับกับปัจจัยเชิง sentiment ภายในประเทศของเราเองนะครับก็คือตั้งแต่เลือกตั้งมานะครับแล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังเจรจานะครับกำลังรอ agenda ต่างๆเพื่อตั้งรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยช่วงนี้หุ้นก็ยังผันผวนอยู่นะครับเพราะว่าก็จะมีเรื่องของนโยบายที่กำลังรออยู่ว่าจะเข้ามามีผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีนะครับหรือว่าในบาง sector ที่อาจจะมีนโยบายมาเกี่ยวข้องอย่างไรเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อตลาดหุ้นทั้งนั้นนะครับทีนี้เนี่ยถ้าดูปัจจุบันเนี่ยอะไรที่ดูดีบ้างนะครับที่ดูดีก็คือเราลงมาเยอะนะครับถ้าเกิดเราดูเนี่ย
ค่ะ อืม
year to date นะครับนับตั้งแต่ต้นปีเนี่ย Set Index ปรับลงมาถึงวันนี้เนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิด
ค่ะ
เราไปดูนะครับตลาดหุ้นเกือบทั้งโลกทำไมรู้ไหมครับ ปรับบวกกันหมดนะครับ
อืม <chuckles>
ทางภูมิภาคเนี้ยลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแย่ที่สุดในภูมิภาคนะครับคนอื่นถ้าเกิดเขาจะลบเนี่ยไม่เกิน
ค่ะ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ถ้าเกิดเป็นฝั่งสหรัฐเองเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ year to date ขึ้นไป สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรียกว่าเรามี valuation gap อยู่นะครับเรามีมูลค่าที่หุ้นมันลงมาเยอะนะครับจนวันนี้เนี่ยอาจจะถูกกว่าเพื่อนขึ้นมาแล้วถ้ามี catalyst ดีๆนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับการที่การจัดตั้งรัฐบาลที่จะค่อยๆชัดเจนมากขึ้น เรื่อยๆนะครับไปจนถึงสักช่วงกรกฎาคมสิงหาคมเนี้ยภาพของตรงนี้อาจจะเป็น catalyst ที่บวกหนุนตลาดขึ้นมาได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงกลยุทธ์นะครับณวันนี้หลายๆสิ่งมันยังไม่แน่นอนจากปัจจัยที่กล่าวไปข้างต้นแต่ก็มีลุ้นนะครับที่ในเชิงของภาพตลาดอาจจะฟื้นกลับมาได้เพราะฉะนั้นกลยุทธ์คืออะไรนะครับกลยุทธ์ก็คือขายหุ้นทิ้งไปเลยหรือเปล่าเรามองว่าไม่ใช่นะครับแต่เรามาเลือกกลุ่มที่จะเป็นฮีโร่นะครับมาช่วยหนุนพอร์ตของเราก็ตามหัวข้อเราวันนี้นะครับจะเป็นกลุ่ม
อืม อืม
defensive
อ่าฮะคำว่า defensive เนี่ยนะคะถ้าหากว่าให้คุณผู้ชมนึกถึงนะคะก็คือว่าเวลาที่ตลาดมันเกิดความผันผวนราคาหุ้นไม่ได้เคลื่อนไหวหรือว่าผันผวนไปตามตลาดมากนักอย่างนี้อันนี้ยังคงเป็นคอนเซปต์นี้อยู่หรือเปล่าคะในมุมมองของคุณปฐมพลนะคะ
ต้องเลยครับคุณแพนคืออันนี้เป็นหนึ่งมิตินะครับคือเวลาเราดูหุ้นที่เป็น defensive เนี่ยอันนี้มันอยู่ในตำราเลยครับ
อือฮึ
defensive ในเชิงพื้นฐานก่อนนะครับมันมีในเชิงพื้นฐานกับในเชิงราคาหุ้นที่คุณแพนอธิบายเมื่อกี้ก็คือในเชิงราคาหุ้นนะครับก็คือเวลาตลาดหุ้นมันผันผวนนะครับไม่ว่าจะขึ้นแรงหรือลงแรงเนี่ยกลุ่มนี้จะนิ่งกว่านะครับด้านนี้เขาจะดูผ่านเรียกว่าเบต้านะครับจะดูใช้ตัวเลขทางสถิตินะครับดูเรื่องของความผันผวนของราคาหุ้นเทียบกับความผันผวนของตลาดอันนี้เดี๋ยวเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาเลือกหุ้นด้วยวิธีนี้นะครับอีกด้านหนึ่งเนี้ยในเชิงพื้นฐานนะครับ
อือฮึ
defensive ก็คือกลุ่มที่ไม่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวไปยังไงนะครับหรือว่า sentiment มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนี่ยไอความต้องการใช้สินค้านะครับหรือว่ายอดขายของเขาเนี่ยจะยังคงค่อนข้างทนทานนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ sector หลักๆนะครับก็จะเป็นอย่าง ไอ ซี ที นะครับที่เป็น telecommunication เวลาสมมุติเศรษฐกิจเราไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราจ่ายรายเดือนไปแล้วนะครับเดือนหนึ่งสามร้อยบ้างห้าร้อยบ้างนะครับบางคนเป็นพันเนี่ยตรงนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่เชิงว่าเขาจะมาตัดตรงนี้ทันทีนะครับเพราะมันเป็นสัญญาระยะยาวอันนี้เป็นตัวอย่างนึงนะครับอีกถัดไปเนี่ยมีอยู่สักอีกสาม
ค่ะ
sector หลักๆนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็อย่างเช่น
ค่ะ
consumer staple นะครับพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยอาหารทั้งหลายเรายังต้องใช้ใช่ไหมครับพวกสินค้าอุปโภคทั้งหลายเราก็ยังต้องใช้ตรงนี้มันจะต่างจากพวกกลุ่มที่อาจจะเป็นสินค้าคงทนนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกทีวีนะครับคอมพิวเตอร์พวกนี้ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอันเก่ายังใช้ได้อยู่เราก็ยังไม่เปลี่ยนจริงไหมครับหรือว่าถ้าเกิดถึงแม้มันเจ๊งแล้วแต่ว่าเฮ้ยชีวิตมันก็ยังอยู่ได้นะเศรษฐกิจไม่ดีเงินไม่เยอะเราก็ยังไม่ซื้อใหม่ชะลอการซื้อออกไปได้แต่ถ้าเป็นอาหารล่ะนะครับพวก consumer staple ยังไงเราก็ต้องซื้อมากินซื้อมาบริโภคนะครับเพราะงั้นเศรษฐกิจไม่ดีกลุ่มนี้ก็ยังยืนอยู่นะครับอีกสองกลุ่มนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
healthcare นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้า healthcare เนี่ยก็คือว่าเศรษฐกิจดีไม่ดียังไงเนี่ยไอตัวเราเนี่ยสุขภาพเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศนะครับขึ้นอยู่กับการระบาดของโรคในช่วงนั้นนะครับหรือว่าเออ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพทั่วๆไปเนี่ยเราก็ยังดูอยู่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นปัจจัยสี่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่ม defensive หนึ่งสุดท้ายนะครับพวก utility ไฟฟ้าน้ำประปาพวกนี้เราก็ยังดำเนินชีวิตนะครับก็จัดเป็นกลุ่มปัจจัยสี่เศรษฐกิจแย่เนี่ยกลุ่มนี้ลงไม่เยอะครับก็จะเป็นตัวอย่างของกลุ่ม
ค่ะ
defensive ทั้งสี่กลุ่มนะครับวิธีที่เราเช็คนะครับวิธีหนึ่งก็คือเราไปดูความผันผวนของรายได้ในอดีต นะครับถ้าสมมุติเราบอกว่าภาพที่เรามองว่าตลาดไม่ค่อยดีเนี่ยเอาหุ้นที่ทนทานหน่อยเราจะอยากได้อยู่สองปัจจัยนะครับหนึ่งก็คือมีความ
ค่ะ
Bond like นะครับก็คือคล้ายๆบอนด์หน่อยนะครับคล้ายๆบอนด์ก็คืออ่ามีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอนะครับอ่าไม่ว่าราคาหุ้นขึ้นลงยังไงนะครับทุกๆปีเนี่ยเราได้ผลตอบแทนมั่นคงแน่นอนนะครับสองก็คือมีความยืดหยุ่นนะครับก็อันเนี้ยเราดูผ่านทั้งการความผันผวนของทั้งรายได้นะครับแล้วก็ความผันผวนของการจ่ายปันผลนะครับเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยถึงแม้ว่าถ้ากำไรเขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่เขาจะ
อืม
manage ให้การจ่ายปันผลแต่ละปีเนี่ยมันค่อนข้างทรงตัวนิ่งๆนะครับทำให้ เวลาเราถือเนี่ยเราอุ่นใจนะครับเราได้ผลตอบแทนเท่านี้แน่นอนทุกปีนะครับซึ่งทางฝ่ายเราเองนะครับก็ได้ไปทำการ run นะครับ ข้อมูลทางสถิตินะครับดูความผันผวนของพวกนี้แล้วก็ผนวกกับปัจจัยแรกที่ทางคุณแพนได้กล่าวไปข้างต้นนะครับก็คือดู beta นะครับ
อ่า
beta เนี่ยก็จะเป็นดูราคาเขาในอดีตนะครับว่าแกว่งเทียบกับเซ็ตเนี่ยเป็นยังไงบ้างเวลาที่ตลาดมันลงลงช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะลงตามตลาดนะแต่ว่าลงน้อยกว่านะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
Money Today ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูโอกาสแล้วก็ทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนที่กำลังจะฟื้นตัวนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะบลจ.กรุงศรีแนะนำลงทุนกองทุนหุ้น A Shares รับเศรษฐกิจจีนฟื้นค่ะ นางสุภาพรลีนะบรรจง กรรมการผู้จัดการบลจ.กรุงศรีประเมินโอกาสการลงทุนในจีนยังคงมีความน่าสนใจค่ะ จากการคาดการณ์ จี ดี พี เติบโตสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก พร้อมปัจจัยหนุนทั้งจากปัจจัยพื้นฐาน ทั้งขนาดเศรษฐกิจ ประชากร การบริโภค การท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว และนโยบายภาครัฐที่ผ่อนคลาย ขณะที่ราคาหุ้นก็ยังไม่แพงด้วยนะคะ และมีโอกาสได้ประโยชน์จากการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนของนักลงทุนตามดัชนีหลัก จึงเป็นที่มาของการเปิดขายกองทุนเปิดกรุงศรี China Equity ซี เอส ไอ สามร้อย หรือ เค เอฟ ซี เอส ไอ สามร้อย ลงทุนในจีน A Shares เพื่อโอกาสเติบโตตามดัชนีหุ้นจีน ซี เอส ไอ สามร้อย เหมาะทั้งสำหรับการจับจังหวะลงทุนช่วงสั้นๆ และการลงทุนระยะยาวค่ะ เสนอขายครั้งแรกตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงทุนขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทค่ะ กองทุนเปิดกรุงศรีไชน่า Equity ซี เอส ไอ สามร้อย หรือ เค เอฟ ซี เอส ไอ สามร้อย ลงทุนในจีน A Shares มีนโยบายลงทุนในกองทุนหลักชื่อว่า China เอ เอ็ม ซี ซี เอส ไอ สามร้อย Index อี ที เอฟ ซึ่งเป็นหนึ่งในกองทุน อี ที เอฟ ที่เน้นลงทุนในหุ้นจีน A Shares ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งกองทุนหลักจะลงทุนในหุ้น สามร้อย บริษัทแรกที่มีมูลค่าตลาดใหญ่ที่สุด สามร้อย บริษัทของจีน ที่อ้างอิงจากดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย Index กองทุนหลักนะคะมีการกระจายการลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรม ที่มีโอกาสได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน และการเติบโตของธุรกิจในกลุ่ม New Economy ค่ะ เช่น กลุ่มการเงิน อุตสาหกรรม ไอ ที และสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นต้นค่ะ
ยังมีมุมมองเชิงบวกนะคะเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะผ่านนโยบายสำคัญต่างๆที่ต้องรอนะคะว่าทางด้านของทางการจีนนั้นจะออกอะไรมาเป็นมาตรการในการกระตุ้นเพิ่มเติมหลังจากที่ออกมาดูแลในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของการกระตุ้นประชากรของประเทศหรือแม้กระทั่งนะคะในภาคส่วนต่างๆเพื่อกอบกู้ความเชื่อมั่นกลับคืนมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนมองก็คือมองหาโอกาสการลงทุนในหุ้นไทย
ค่ะ
เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะต่างชาติขายหุ้นไทยไปกว่าแสนล้านแล้วตลาดหุ้นไทยก็ติด top ด้วยนะคะ top ระดับโลกแต่เป็น top ที่ให้ผลตอบแทนในระดับบ๊วยนะคะดังนั้นค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะหลายๆคนมองว่ามันเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจแล้วหรือยังเป็นโอกาสที่จะเป็นจุดวกกลับหรือไม่นะคะทางด้านของบลจ.ดาโอค่ะมองเห็นโอกาสการลงทุนในหุ้นไทยนะคะโดยชูกลยุทธ์ในการคัดเลือกหุ้นคุณภาพทางด้านของบลจ.ดาโอค่ะคุณนิสารัตน์ชมพูพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจัดการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนดาโอจำกัดเปิดเผยว่าตลาดหุ้นไทยยังคงมีความน่าสนใจจากการเติบโตและศักยภาพการเติบโตของประเทศนะคะโดยมองว่ายังคงมีความโดดเด่นมากกว่าประเทศอื่นๆคาดว่า จี ดี พี ในปีนี้จะเติบโตที่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และเติบโตได้ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ้างอิงข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย โดยมีการระบุถึงปัจจัยสนับสนุนหลักเลยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวชาวจีนที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง ตามมาด้วยแรงหนุนจากการบริโภคภาคเอกชน จึงมองว่าณปัจจุบันนะคะ ปัจจัยบวกในด้านเศรษฐกิจมหภาคยังมี ราคาหุ้นไทยไม่แพง จึงเสนอขายกองทุนเปิดดาโอไทย Opportunity โดยชูกลยุทธ์การลงทุน Dynamic Active เลือกหุ้นดีมีศักยภาพค่ะ โดยที่ระดับความเสี่ยงของกองทุนนี้นะคะ อยู่ในระดับความเสี่ยงสูง มีนโยบายลงทุนในหุ้นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทั้งเซ็ตและก็ เอ็ม เอ ไอ ใช้กลยุทธ์ Dynamic Active เลือกหลักทรัพย์คุณภาพดีมีโอกาสเติบโตสูง วิเคราะห์ทั้งในเชิงคุณภาพและปริมาณ ในรูปแบบของ Top Down ก็คือมองจากปัจจัยเศรษฐกิจมหภาค แล้วก็มองเจาะลงมาหาโอกาสการลงทุน หรือแม้กระทั่ง Bottom Up นะคะ คัดเลือกจากบริษัทต่างๆที่น่าสนใจ แล้วก็มองไปในหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ จากทีมผู้จัดการกองทุนของบริษัทนะคะ โดยกองทุนนี้เสนอขายนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้แหละค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นมุมมองเชิงบวก แล้วก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม ค่ะนะคะ สามารถลองไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็นำไปจัดพอร์ตการลงทุนกันได้นะคะ นี่ก็คือทางเลือกการลงทุนที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเราสองคนด้วย วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ